บ้านในจอง ของหมู่ที่สามของเฮาตอนนี้ไปก็ขอให้มีแต่โชคและลาภก็ขอให้พี่น้องทุกหลังคาเรือน เพื่อมีความสุขสำราญด้วยปณิธานความปรารถนาอันดีวิเศษในปุญญาเกตพระกุศล ผู้ข้าก็ขออัญเชิญรัตนมงคลสามดวงพระแก้วเจ้าจุงมาปกห่มเก้าฝูงหมู่เจ้าสถา พี่น้องหมู่ที่สามทุกขังคาเรือนทุกทุกท่านหือได้อยู่ดีมีสุขหือได้มีโชคมีลาภเหมือนกันจุผู้จุคน นั้นจุงจะมีเตี้ยงแต่ดีหลีตามดังพุทธภาษาบาลีว่าพุทโธ พุทโธมังคละสัมพุทโธสัมพุทโธทิปพุทธโมพุทธมังคลมากัมมะสัพพะทุกขาปมุจจเลธัมโมมังคละสัมพุทโธคัมพิโล
ครับในวันนี้นะครับคุณผู้ชมครับบารมีนะครับ ก็ได้พาคุณผู้ชมครับ มาอยู่ในงานของการ
ทุทัสโสอนุธรรมมังคลมากัมมะสัพพะพยาปมุจจเลสังโฆมังคละสัมพุทโธปะละทักขินายโยอนุตตโล
ทำบุญตานนะครับ ศาลาโดมนะครับณ สุสานกูเบี้ย
สังฆมังคลมากัมมะสัพพะโรกาปมุจจเลพุทธปูจามหาเตจาธรรมปูจา
หมู่ที่สาม ตำบลหนองช้างคืน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูนครับ
มหาปัญญาสังฆปูจามหาลาภามหาเตชะวันโต อาสีติกะปะโกอาละติโยอาภิรูโปมหาปัญโยทะเลนโตปิตก
ท่านใดที่
ตายังนิปานังปะละมังส
เห็นภาพบรรยากาศนี้นะครับก็อนุโมทนาสาธุบุญด้วยกันนะครับ
ุขั ง
ซึ่งแห่งน้อยนะครับทางพี่น้อง บ้านหมู่สามตำบลหนองช้างคืนนะครับเปิ้นก็จะได้มี
อ่าตอนนี้ก็ การทำพิธี
ศาลาโดมนะครับที่
ทุกอย่าง ก็ได้เสร็จสิ้น
ใช้ประกอบกิจ ทางงานฌาปนกิจนะครับประจำตำบลนะครับซึ่ง
ต่อไปจะได้ถวายปัจจัยไทยทาน
ก่อนหน้านี้นะครับเวลาจะ
ให้กับพระสงฆ์องค์พระเจ้านะครับ
มีพิธีฌาปนกิจนะครับแล้วก็ได้ประกอบ
ก่อนที่จะถวายพระสงฆ์องค์พระเจ้านั้น
พิธีกรรมนะครับ ก็
เราต้องถวายกันพระพุทธพระธรรมก่อนนะครับ
บริเวณตรงนี้นะครับก็ตึงแดดตึงฝนนะครับแต่ตอนนี้ก็คือ
กันพระพุทธธรรมขอเชิญครับ
พี่น้องชาวบ้านก็ได้ร่วมแห่งแป่งสร้างกันมานะครับ
พ่อ พ่อเปิงตาไสยานะครับเข้ามานอบน้อมถวายกันพระพุทธธรรมครับ
จนกระทั่ง บัดนี้ สำเร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ คือปีคือน้องได้หันกันนะครับ นะครับในการนำนะครับโดย แม่หลวงนะครับ แม่หลวงบ้านหมู่ที่สามนะครับแม่หลวงอรพินคามเกตนะครับ
สำหรับต้นนั้นก็ขอเรียนเชิญพ่อถาใจมานะครับ
ก็เป็นแม่หลวงที่ เป็นหลักเป็นแกนนะครับในการ รวบรวมเอาแห่งพี่น้องชาวบ้านนะครับ
สำหรับต้นเงินเรื่องก็
ได้ประกอบกิจการงานนี้ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีนะครับ
พระธาตุแกมานะครับเข้ามารับน้อมถวายนะครับ
ก่อนหน้านี้นะครับก็ได้มีพิธีเข้าโสสานกรรม
สำหรับพระสงฆ์รูปที่หนึ่ง
ในช่วงเดือนที่ผ่านมานะครับ
ขอเรียนเชิญแม่หลวงอรพินคำเกตครับ
วันนี้ กิจการงานนะครับการสร้างโดม ศาลาบำเพ็ญกุศลนี้ก็ได้สำเร็จลุล่วงไปด้วยดีแล้วนะครับ
สำหรับรูปที่สอง
ก็ขอทุกท่านนะครับได้อนุโมทนาสาธุบุญนะครับ
ขอเชิญ พระเรืองประเสริฐชยาครับ รูปที่สอง
ในบุญนี้ที่เกิดขึ้นนะครับ สาธุสาธุครับสำเร็จแล้วเนอะ
รูปที่สามขอเรียนเชิญ
ครับ
ครับ คุณไกรศรีก้อนแก้วครับ รูปที่สาม รูปที่สี่ขอเรียนเชิญคุณแม่ชวีพืชประภพ
ได้เห็นภาพบุญ
คุณแม่บุญชวีขอโทษครับ เข้ามารับสำหรับประเคนกันรูปที่สี่ครับ
แห่งความสำเร็จนี้นะครับ อนุโมทนาสาธุกับทุกๆท่านครับ
ทั้งรูปไหน
ได้ทุกท่านได้เห็นภาพความสำเร็จนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ
รูปที่ห้านะครับ รูปที่ห้าขอได้เชิญพ่อหลวงวิจิตรบุญบุญธรรมครับ
นี่ก็เป็น น้ำหนึ่งใจเดียวกันของพี่น้องชาวบ้านนะครับหมู่ที่สาม บ้านหัวฝายนะครับตำบลหนองช้างคืนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับร่วมกันก่อสร้างห้างแปง
มอบพ่อจานเอาอาเก่งเนาะ
วันนี้ก็ร่วมกัน
เก่งมันพูดแปลอาเก่ง
ถวายโดม
เก่งมอบพ่อจานเนาะ
ศาลานะครับ สุสานกูเบียนี้นะครับ ละไว้ให้เป็น สาธารณกุศลสาธารณประโยชน์นะครับ
อ่าต่อไปเตรียมน้ำหยาดกันเลิก
พี่น้องชาวบ้านก็
ตั้งอกตั้งใจเลิกอุทิศส่วนบุญกุศลเพื่อกับเทวบุตรเทวดาแม่ธรณีเจ้าที่ที่ปกปักรักษาในปัจจากูเบียแห่งนี้นะครับตั้งจิตอธิษฐานอยากน้ำหมายตานะครับ
มาร่วมกันในวันนี้นะครับอนุโมทนาสาธุ กับทุกๆท่านนะครับ
เพื่อได้รับส่วนบุญส่วนกุศลเหมือนกันเน้อครับ อ่าพร้อมหรือยังครับ เดี๋ยวรอเดี๋ยวรอเดี๋ยวครับ
กล่าวรับพร พระสงฆ์เนอะ ยะถา วาลิวหาปุราปาริปุเรนติสาคารังเอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปปติอิชิตังจิตังตุมังทิปะเมวะสเมจตุสัพเพปุเรนโตสังฆปาจันโต โสยถามณิโชติระโสยถาสัพพิติโยวิวัจจันตุสัพพะโลโกวินัสตุมาเต ตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะอภิวาทนาสิริสาริจังวุ ตาปัจจ โนจัตตารโอธรรมาวัฏันติอายุวันโนกังปะรังอายัญจักโกตาคีนาตินาสังกาเมโสปาเจติตาติกาตามิตายาสัทธานาโส ปะกะปะติโสยติธัมโมจะอายังนิตัตโตเปตานะปุจาจักตาหุราลาปะลัญจาภิโกนามานุปาตังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปกันติอายุวัตโกธนาวัตโกสิริวัตโกยาสวัตโกภาลวัตโกวันนาวัตโกสุขวัตโกโหตุสัพพะตาทุกขโลกาปยาสิ โสกาสันโตโจปัตตวาอเนกาอันตรายาปิเวนัสตุจเตสัสสะจยาสิทธิตานังลาปังโสติภะกายังสุขังภะลังเสริอายุวันโนจะโกกังโอติจยสวะสัตตวะสัจจายุจะเจวะสิทธิภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสา วัตตาสัพพพุทธานุภาเวนัสัตตาโสติภวันตุเตภวะตุสัพพมัง
ครับเห็นแล้วนะครับ หลายท่านก็ร่วมอนุโมทนาด้วยกันนะครับเนอะ
ลังลาคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนัสัตตาภวันตุเตภวะตุสัพพมังคลังลาคันตุสัพพเท
ที่ ศาลาอาคารโดมแห่งนี้นะครับได้ สร้างสำเร็จแล้วนะครับในระยะเวลาอันสั้นนะครับประมาณ
ตาสัพพสังฆานุภาเวนัสัตตาโสติภ
ประมาณหนึ่งเดือนนะครับก็ ทำการก่อสร้างรวดเร็วครับเรียบร้อยแล้ว
วันตุเต
ได้มี สิ่งสาธารณะ
สัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพะโรโควินาศสันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติอายุโกภวะอภิวาทานาสีลิสานิจัง
กุศลอันเป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมนะครับ เป็นสิ่งปลูกสร้างที่สำคัญนะครับของ พี่น้อง หมู่สาม
วุธาปจายโนชตาโลธรรมาวัฏันติอายุวันโนสุขังภะลั
ตำบลหนองช้างคืนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับบ้านหัวฝายเนาะ โดยความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวบ้านครับ
ง อิตังกานากัมมังนิพพานาปัจจ
ก็วาระนี้นะครับได้เกิดกองบุญกองกุศลนะครับก็ได้
โยโหตุโนนิจังอิตังศีล
อุทิศบุญนะครับเพื่อ กับ ผู้วายชนทั้งหลายนะครับที่
กัมมังนิพพานาปัจจโย
ได้ล่วงลับดับขันไปนะครับแล้วก็ได้
ตุโนนิจังอิตังภาวนากัมมังนิพพานาปัจจโยโหตุโนนิจังยังกินจิ
มาใจสถานที่แห่งนี้นะครับ เป็น สถานชาปน สถานที่
กุศ
ลังกัมมังกาตปังสพเพหิกาตังปุญ
ลัง
เป็นที่มาที่สุดท้ายนะครับของผู้วายชน
ญังโน อนุโมทันโตสุนันตุภนโตเยเท
วาสมิทา
เน
ทิกาตาติกายุกาสัตตาโหนตุสัพเพสัตตาสุขีอัตตานังปาริหารันตุมาตาปิตาโลสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพยาทากาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพยายาตาสา
สุขิ
ตาโหนตุ
ปะมุจันโตสัพเพปิสาจาสัพเพยัคขา
สัพเพเปตาจะสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุญจันตุสัพเพนาคตาสุขิตาโหนตุทุก
ขาปะมุจันโตสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุ
จันตุสัพเพอาจาริโยปัจจยาสุขิตาโหนตุทุกขาปะมุจันตุสัพพะสัมปติโยสามิชันตุ
สำหรับพิธีการทำบุญตานโดมในวันนี้จบเรียบร้อยแล้วครับ ต่อไปขอให้แม่หลวงอรพินกล่าวขอบคุณกับบรรดาพี่น้องเขานะครับ
เจ้ากราบนมัสการพระคุณเจ้าทุกรูปทุกองค์นะเจ้าแล้วก็ขอกราบสวัสดีกับแขกผู้มีเกียรติทุกท่านนะเจ้าที่มาร่วมงานในวันนี้นะเจ้าตลอดทั้งเดือนนะเจ้าเนาะก่อนหน้านี้ที่เราร่วมคิดร่วมสร้าง ร่วมกำลังศรัทธากำลังทรัพย์นะเจ้า เปาะหอมกันนะเจ้ามาเพื่อที่เราจะได้ศาลาโดมที่ตั้งอยู่ต่างหน้าเรานี้นะเจ้าเพื่อที่จะเกิดประโยชน์อย่างสูงสุดกับพี่น้องชาวบ้านของเรานะเจ้าซึ่งจะเป็นสาธารณประโยชน์ที่หมู่เฮาทุกคนทุกหลังคาเฮือนนะเจ้าได้ร่วมจิตร่วมใจ ร่วมกับกำลังทรัพย์กำลังศรัทธาก่อเกิดความสมัครสมานสามัคคีจนด้วยได้ศาลาโดมหลังนี้ขึ้นมานะเจ้า อันนี้ก็ต้องขอกราบขอบพระคุณ แห่งครั้งหนึ่งนะเจ้าบอกว่าจะใช้คำอู้ใดๆนั้นนะเจ้าแทนคำขอบคุณขึ้นมาได้นะเจ้า อันนี้มันก็จะเป็นทรัพย์สมบัติที่จะอยู่กับหมู่เฮาไปจนชั่วลูกชั่วหลานนะเจ้าที่จะใช้ให้เกิดประโยชน์นะเจ้าให้มีประโยชน์กับหมู่บ้านของเราก็ต้องขอกราบขอบพระคุณกับทุกท่านทุกคนแห่งครั้งหนึ่งขอกราบขอบคุณเจ้า
ครับปิดท้ายด้วยภาพบรรยากาศนะครับที่ให้ชม ศาลาโดมนะครับที่ สร้างเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับอนุโมทนาสาธุบุญกับทุกท่านนะครับที่ได้มี ส่วนร่วมนะครับ หอมกันคนละเล็กละน้อยนะครับจนกลายเป็น สาธารณกุศลสาธารณประโยชน์ในครั้งนี้นะครับกับบ้านหัวฝายหมู่ที่สามนะครับ ที่สุสานกูเบี้ยนะครับ ตำบลหนองช้างคืนอำเภอเมืองจังหวัดลำพูนนะครับ อันนี้พ่อหนาดนะครับก็ได้ พระพรมน้ำมนต์นะครับเพื่อเป็น ความเป็นสิริมงคลนะครับ กับเสาทั้งสี่ต้นนะครับของ ศาลาโดม ฌาปนสถานแห่งนี้นะครับ ขอท่านได้บุญได้กุศลทุกท่านทุกคนครับ ได้เห็นภาพบุญนี้นะครับสาธุสาธุครับ ครับสำหรับวันนี้ บารมีนะครับก็ขอบคุณทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับขอให้โชคดีนะครับ ร่ำรวยเป็นเศรษฐี มีบุญมีความสุขมีความเจริญก้าวหน้าในอาชีพหน้าที่การงาน เหมือนกันทุกท่านทุกคนนะครับสวัสดีครับ